คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ ทำตัวกับเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
โอ๊ยถ้าฉันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะ ฉันจะติดป้ายประกาศหน้าโรงพยาบาลตั้งแต่แรกแล้วว่าห้ามคนอย่างนายเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้นะแล้วอย่ามาเหยียบที่นี่อีก
ขอโทษนะครับ ขอโทษที
ในภูบดี
ยายตัวแสบเองเหรอ
ก็ยังดีกว่าตัวซวยกันแล้วกัน
นี่
โอ๊ย
ถือว่าใครตัวซวยฮะ
ก็ใครล่ะที่เพิ่งกลับจากเมืองนอกไม่นานก็ทำให้ชีวิตคนอื่นเขาปั่นป่วนไปหมด คนคนนั้นแหละตัวซวย
นี่
โอ๊ย
เธอนี่มัน
ทำไม ทำไม ทำไมทำไมทำไม ทำไม
ปากก็มีสัมมาคารวะซะเลยนะ พูดมาแต่ละคำ สอยสกุล
นี่นาย หืม โอ๊ย
ทำไม นี่แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นพยาบาลฝึกหัดเหรอ ทำหน้าอย่างเงี้ย จะฝึกงานผ่านเหรอ
มากกว่านี้ฉันก็ทำได้มีอะไรไหม แล้วคุณน่ะมาทำอะไรที่นี่ อ๋ออย่าบอกนะ ว่ามาหาหมออ่ะ นี่ที่เนี่ยเขาเรียกโรงพยาบาลนะเขามีไว้รักษาโรคเท่านั้น ไม่ได้รักษานิสัย ไอ้พวกปากร้ายใจยักษ์รักใครไม่เป็นเห็นแก่ตัวเนี่ยเขารักษาไม่ได้ อย่างคุณนี่นะ ต้องส่งเข้าวัดให้ศาสนาเขาขัดเกลาจิตใจได้อย่างเดียว
นี่ ส่งตัวเองก่อนดีกว่าไหม เพราะคนอย่างฉัน จิตใจมันสูงกว่าเธอเยอะ
ปล่อยนะ นี่ ฉันว่านายนะ ไปแวะแผนกจิตเวชด้วยก็ดีนะ ไปรักษาโรคที่มันหลงผิดอีกโรคหนึ่ง แต่ฉันว่านะ นายอย่ามาที่โรงพยาบาลนี้อีกเลยดีกว่า เพราะว่าฉันไม่ต้อนรับ
<laughs> มันจะมากเกินไปแล้วนะ คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ ทำตัวกับเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
โอ๊ยถ้าฉันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะ ฉันจะติดป้ายประกาศหน้าโรงพยาบาลตั้งแต่แรกแล้วว่าห้ามคนอย่างนายเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้นะแล้วอย่ามาเหยียบที่นี่อีกเพราะฉันไม่ต้อนรับออกไป โอ๊ย
นี่ เธอต่างหาก ที่ต้องเป็นฝ่ายไปที่อื่น ไม่ใช่ฉัน
นี่ นี่นายคิดว่านายแจ๋วเหรอนี่ภูบดีฉันจะบอกให้นะว่าฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะอยู่ที่นี่นายนี่แหละที่ต้องไปนี่มันโรงพยาบาลฉันในภูบดี
สวัสดีครับคุณภูบดี
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวดายไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน